ตอนที่ สี่สิบหก เสียงคำรามจากหุบเหว หลังจากคะแนนระดับสูงเต็มแล้วทั้งเรนและริกต่างรู้ดีว่าการวิวัฒนาการต่อไปยังชั้นที่สองนั้นจำเป็นต้องเตรียมตัวให้พร้อมยิ่งกว่าเดิม การเดินทางของพวกเขาในชั้นที่หนึ่งยังไม่จบโดยเฉพาะเมื่อมอนสเตอร์ระดับผู้บัญชาการเริ่มโผล่ให้เห็นในแผนที่ที่เรนได้รับมาจากบันทึกของนักล่าทมิฬ ดูนี่สิ เรนกางแผนที่ฉบับจำลองจากหน้าต่างระบบ ภาพสามมิติของพื้นที่เบื้องหน้าปรากฏกลางอากาศ บริเวณหุบเหวแห่งเสียงคำรามมีบันทึกว่าเคยพบสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ซ่อนตัวอยู่ข้างใน ริกมองไปยังภาพตรงหน้าแล้วขมวดคิ้ว หุบเหวแห่งเสียงคำราม ชื่อไม่ค่อยเป็นมิตรเลยนะ แต่ก็น่าสนใจ เรนยิ้มบาง เราต้องทดสอบระดับผู้บัญชาการให้รู้สักที ก่อนที่ชั้นที่สองจะฆ่าเรา พวกเขาเก็บสัมภาระเรียบร้อยแล้วมุ่งหน้าไปยังหุบเหวในตำนานนั้น สองวันต่อมา สายลมแปลกประหลาดพัดมาจากเบื้องลึกของช่องเขาเสียงคำราม ทุ่งหญ้าในละแวกนั้นไร้สิ่งมีชีวิตโดยสิ้นเชิง ราวกับถูกกวาดล้างไปจนหมดหินก้อนใหญ่ๆที่กระจายอยู่รายรอบเต็มไปด้วยรอยข่วนขนาดใหญ่ บางแห่งลึกทะลุเข้าไปเกือบครึ่งเมตร เรนยืนอยู่ริมขอบเหวแล้วมองลงไปเบื้องล่าง ความลึกนั้นคล้ายกับความว่างเปล่าที่ไม่มีจุดสิ้นสุด ริกยกขวานขึ้นพาดไหล่ หวังว่าจะไม่โดดลงไปนะ ไม่มีใครโง่ขนาดนั้นหรอก เรนยิ้มมุมปากก่อนจะหยิบก้อนหินโยนลงไป พวกเขารอ ห้า วินาที สิบ วินาที ยี่สิบ วินาที ไม่มีเสียงตกกระทบใดๆ ทันใดนั้นเสียงคำรามต่ำแผ่วเบาก็ดังขึ้นมาจากเบื้องล่าง เสียงที่สะท้อนขึ้นมาเหมือนแรงสั่นสะเทือนของโลกใต้พิภพ มันรู้ตัวแล้ว เรนพูดเรียบๆ ริกก้าวถอยหนึ่งก้าวอย่างสัญชาตญาณ แต่ทันใดนั้น พื้นดินสั่นไหวอย่างรุนแรงเสียงเปรี้ยดังขึ้นจากหินแตกกระจาย เงาดำขนาดใหญ่พุ่งขึ้นมาจากเหวอย่างรวดเร็วพร้อมกับเสียงคำรามกึกก้อง ถอย เรนตะโกนพร้อมกับคว้าตัวริกกระโดดออกด้านข้าง โครม พื้นดินที่พวกเขาเคยยืนอยู่ระเบิดแตกกระจาย เศษหินลอยว่อนในอากาศร่างของราชสีห์เกราะโลกันขนาดมหึมาปรากฏกลางหลุมลึกมันสูงเกือบแปดเมตรตัวใหญ่เท่ารถบรรทุกทั้งคันร่างกายปกคลุมด้วยเกราะสีดำสนิทที่ดูแข็งยิ่งกว่าเหล็กกล้า ดวงตาแดงฉานเหมือนเปลวไฟมรณะ แจ้งเตือนระบบตรวจพบมอนสเตอร์ ราชสีห์เกราะโลกัน ระดับผู้บัญชาการ อันตรายสูงสุด แนะนำ หลีกเลี่ยงการเผชิญหน้า หลีกเลี่ยงงั้นเหรอ เรนสบถ ช้าไปแล้ว ราชสีห์พุ่งเข้าใส่พวกเขาทันทีความเร็วของมันเกินคาดกล้ามเนื้อใต้เกราะเคลื่อนไหวราวกับสัตว์ร้ายที่ผ่านสนามรบมาหลายพันปี เรนตวัดดาบหินดำขึ้นฟันสวนเสียงกรีดเฉือนระหว่างโลหะและเกราะดังสนั่น ริกตามติดด้วยการฟาดขวานใส่ข้อเท้าด้านหลังของมัน หวังจะทำให้เสียสมดุล แต่ไม่ทันไร กรงเล็บหน้าของราชสีห์ปัดร่างริกกระเด็นถลายไปเกือบสิบเมตร ชนกับก้อนหินขนาดใหญ่จนแตกกระจาย ริก เรนตะโกนก่อนจะเบี่ยงตัวหลบการโจมตีถัดไปอย่างหวุดหวิด เขาไม่พูดอะไรอีกดวงตาจับจ้องที่จุดอ่อนเล็กๆระหว่างกรอบข้อขาหน้าและลำตัว พลังมืดจากดาบเงามืดเริ่มรวมตัวกันอย่างช้าๆ ดูสิว่าดาบนี้จะเจาะเจ้าสัตว์ประหลาดอย่างแกได้หรือไม่ เรนพุ่งเข้าใส่ดังเงาดาบหินเงามืดแทงเข้าไปยังจุดอ่อนอย่างแม่นยำ เสียงร้องคำรามของราชสีห์ดังลั่น พลังคลื่นกระแทกกระจายรอบตัวจนทุกสิ่งสั่นไหว มันสะบัดตัวรุนแรงปัดเรนกระเด็นไปชนต้นไม้หินจนร่างกระตุก ระบบแจ้งเตือน ผู้ใช้ได้รับความเสียหายรุนแรง สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ พลังชีวิต เรนกัดฟันหอบหายใจก่อนจะพยุงตัวลุกขึ้นดาบในมือยังไม่หลุดจากนิ้ว ริกกลับมาแล้วพร้อมเลือดที่ไหลจากหน้าผาก เจ้านั่นโหดชะมัด เขาหอบ แผน สู้จนมันตาย เรนตอบสั้นๆ หรือไม่ก็เรา ริกยิ้ม ชอบแบบนี้ว่ะ การต่อสู้ยังไม่จบลงง่ายๆ สองนักล่าเงาเผชิญกับมอนสเตอร์ผู้บัญชาการตัวแรกของพวกเขา แม้ระบบแนะนำให้หนี แต่สำหรับพวกเขาแล้ว การเผชิญหน้ากับความกลัวคือหนทางเดียวสู่การวิวัฒนาการ ตอนที่ สี่สิบเจ็ด เงาแห่งการล่า เสียงคำรามกึกก้องของราชสีห์เกราะโลกันสะท้อนก้องทั่วหุบเหวราวกับฟ้าคำราม มันยังยืนตระหง่านอยู่กลางผืนหินที่ป่นเป็นเศษ ร่างใหญ่ยักษ์คล้ายจะไร้เทียมทาน แต่ดวงตาสีแดงฉานของมันบ่งบอกชัดเจนว่ามีบางอย่างรบกวนมันได้ แผลที่ดาบของเรนทิ้งไว้กลางลำตัว จุดอ่อนที่เพียงเล็กน้อย แต่สร้างความเจ็บปวดให้สัตว์ร้ายจนมันเริ่มระวังตัว เรนลุกขึ้นยืนเต็มความสูงอีกครั้ง เลือดไหลจากมุมปากแต่แววตาเยียบเย็นยิ่งกว่าเดิม มือยังคงจับด้ามดาบแน่นพลังเงามืดยังคงล้อมรอบใบดาบที่แผ่กลิ่นอายเย็นเยือกออกมา รอบนี้เอาจริงแล้ว เขากระซิบเบาๆ ริกยืนห่างไปอีกด้านขวานสองขั้วกลายพันธุ์ในมือขยับรับกับท่วงท่า มันเป็นอาวุธที่เพิ่งได้รับมาแต่ดูเหมือนจะตอบสนองดีเยี่ยมเมื่อพลังของเขาไหลเวียนเข้าไป เรนบุกพร้อมกันเลยไหม ริกถามน้ำเสียงตื่นเต้นแม้จะมีเลือดซึมตามแขนและไหล่ เรนพยักหน้า ฉันจะล่อมันเองนายเล่นงานตรงคอถ้าเราซัดพร้อมกัน อาจจะมีโอกาสจบได้ในรอบเดียว ริกแค่นหัวเราะ เออแผนบ้าชิบแต่ก็ชอบ ราชสีห์เกราะโลกันคำรามอีกครั้ง มันพุ่งใส่เรนก่อนตามสัญชาตญาณล่า กล้ามเนื้อทุกมัดขยับอย่างแม่นยำ เสียงฝีเท้าหนักอึ้งทุกก้าวทำให้พื้นดินสะเทือน เรนหลบอย่างคล่องตัวพุ่งหลอกล่อไปทางซ้ายก่อนจะตวัดดาบใส่ขาขวาหน้าของมันอีกครั้ง เกราะหนาหนาถูกพลังมืดกัดกร่อนเสียงดังจี๊ดจนมันผงะก้าวถอยอย่างลืมตัว นั่นคือจังหวะของริก ตายซะ เสียงคำรามของมนุษย์ผู้วิวัฒนาการกึกก้องแทบไม่แพ้มอนสเตอร์ ร่างของริกพุ่งเข้าไปพร้อมขวานสองขั้วที่เปล่งประกายพลังสายฟ้าสีคราม เขาหมุนตัวกลางอากาศก่อนจะฟาดขวานลงกลางต้นคอของราชสีห์พอดีเป๊ะ เปรี้ย เสียงเกราะแตกกระจายแรงสั่นสะเทือนระเบิดออกจนร่างทั้งสองปลิวกระเด็นออกจากกัน ท่ามกลางฝุ่นควันที่ปกคลุมทุกอย่าง เงาของราชสีห์ยังคงยืนอยู่ แต่มันกำลังสั่นไหว เลือดสีดำไหลทะลักจากแผลขนาดใหญ่บริเวณคอ ร่างมันเริ่มสั่นอย่างรุนแรงก่อนจะล้มลงทั้งยืน เกราะที่เคยเงาวาวกลับแตกร้าวทั่วร่าง แจ้งเตือนระบบ สังหาร ราชสีห์เกราะโลกัน ระดับผู้บัญชาการ ผู้สังหาร เรน ริก ได้รับ คริสตัลระดับผู้บัญชาการหนึ่งเม็ด ได้รับ หินสกิลขยายร่าง ระดับผู้บัญชาการ เมื่อใช้สกิลจะขยายร่างและเพิ่มพลังของผู้ใช้เป็นสองเท่าเป็นเวลา สิบ นาที เรนนั่งหอบอยู่กับพื้นแขนทั้งสองข้างชาแทบยกไม่ขึ้นเขามองร่างของมอนสเตอร์ผู้บัญชาการที่ล้มตายตรงหน้าแล้วหลับตา เบาๆ สุดท้าย มันก็ล้มได้เหมือนกัน เขาพึมพำ ริกค่อยๆเดินเข้ามานั่งลงข้างๆพร้อมหัวเราะหอบ เออ แต่เกือบไม่รอด เรนหยิบคริสตัลระดับผู้บัญชาการขึ้นมาพิจารณาก่อนจะไม่ลังเลอีกต่อไปกัดฟันแล้วกลืนมันเข้าไป แจ้งเตือนระบบ คะแนนระดับผู้บัญชาการบวกหนึ่ง รวม หนึ่งถึงสิบ ทันทีที่พลังงานพุ่งเข้าสู่ร่าง ความร้อนแล่นไปทั่วกระดูกสันหลังของเขา ความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อย แต่เรนรู้ได้ทันทีว่ามันต่างจากคริสตัลระดับต่ำหรือกลางโดยสิ้นเชิง จากนั้นเขาก็ยื่นหินอีกก้อนให้ริก หินสกิลนี้ เหมาะกับนายมากกว่าฉันถนัดแบบเร็วและซ่อนตัวแต่นาย สายพลังชนตรง ริกรับมันไว้มองด้วยความสงสัยเล็กน้อย ใช้ยังไงวะ ทันใดนั้นเสียงของระบบก็ดังขึ้นในหัวของริกทันที คำแนะนำการใช้หินสกิล ผู้ที่ถือหินสกิลสามารถใช้งานได้โดยการบีบหินให้แตก หินจะแตกสลายกลายเป็นสกิลที่ติดตัวของผู้ใช้ทันที งั้นเหรอ ริกกำแน่นแล้วออกแรงบีบทันที หินแตกกระจายเป็นแสงสีทองทะลักเข้าสู่ร่างเขาทันที ร่างกายของเขาเรืองแสงก่อนที่แสงจะหายไปร่างของริกยังคงเหมือนเดิม แต่พลังที่ไหลวนในกล้ามเนื้อกลับรุนแรงผิดธรรมดา สกิลได้รับการติดตั้ง ขยายร่าง ระดับผู้บัญชาการ เมื่อเปิดใช้งานจะขยายร่างเพิ่มพลังร่างกายสองเท่าเป็นเวลาสิบนาที รู้สึกโคตรได้พลังเลยว่ะ ริกยิ้มกว้างลูบแขนตัวเองด้วยความตื่นเต้น เรนหัวเราะในลำคอ เอาไว้ใช้ตอนจำเป็นอย่ารนรานมากนักล่ะ ตอนที่ สี่สิบแปด หุบเหวแห่งเสียงคำราม หลังจากการต่อสู้ที่ดุเดือดกับราชสีห์เกราะโลกันจบลงและเรนกับริกได้รับชัยชนะพวกเขาใช้เวลาเกือบครึ่งวันในการพักฟื้นบาดแผลทั้งกายและใจ บาดแผลลึกจากกรงเล็บและเกราะหนาหนักของศัตรูยังคงปวดหนึบ ทว่าแรงใจของทั้งสองยังไม่สิ้น สถานะของพวกเขาขยับสูงขึ้นจนมีพลังทางกายภาพเกินกว่ามนุษย์ทั่วไปหลายเท่า โดยเฉพาะความแข็งแกร่งที่ทะลุ สามสิบ ไปแล้วทั้งคู่มันเป็นตัวเลขที่แสดงถึงความสามารถในการเคลื่อนไหว ฝืนแรงโน้มถ่วงและแบกรับภาระเกินมนุษย์ได้โดยไม่ล้า ในสายตาคนทั่วไปหุบเหวที่ลึกไม่เห็นก้นเบื้องล่างนี้คือทางตัน แต่สำหรับเรนกับริกมันคือทางผ่าน พร้อมหรือยัง ริกถามขณะจัดเก็บสัมภาระ ไม่มีทางเลือกมากนักถ้าราชสีห์โลกันนอนอยู่แถวนี้ ก็ต้องมีอะไรอยู่ลึกลงไปอีก เรนตอบเสียงเรียบพร้อมสะพายดาบหินเงามืดขึ้นหลัง ทั้งสองเริ่มต้นปีนลงไปโดยไม่ลังเล ใช้เชือกที่พวกเขาทำจากหนังมอนสเตอร์ ร่วมกับมือเปล่าที่เกาะเกี่ยวไปตามผนังหิน แม้มันจะมีความชันสูงและลื่นจากตะไคร่น้ำ แต่พวกเขาก็ผ่านไปได้อย่างมั่นคง เสียงคำรามที่ก้องออกมาจากใต้เหวนั้นเบาบางลงทุกย่างก้าวที่พวกเขาลงลึก มันกลายเป็นเสียงสะท้อนโบราณของหินที่เสียดสีกัน มากกว่าเสียงของสิ่งมีชีวิต พวกเขาใช้เวลาราวสองชั่วโมงจึงถึงพื้นหุบเหว สิ่งที่พวกเขาพบเบื้องล่างไม่ใช่เพียงแค่พื้นหินว่างเปล่า มันคือถ้ำขนาดมหึมาที่ลึกเข้าไปในชั้นใต้ดินของดินแดนวิวัฒนาการ ที่นี่มันใหญ่เกินไป ริกพึมพำอย่างตกตะลึง พื้นที่นี้น่าจะเป็นรังหลักของราชสีห์โลกันหินที่ถูกขูดเป็นร่องอย่างเป็นระบบ ร่องรอยกรงเล็บขนาดมหึมาและเส้นทางที่เหมือนถูกเหยียบย่ำซ้ำแล้วซ้ำเล่าชี้ให้เห็นว่าเจ้านั่นไม่ได้อยู่ลำพังมาเสมอ และเบื้องหน้าของรังนั้นคือช่องทางเดินขนาดใหญ่ที่มืดทึบมีเพียงแสงสลัวจากหินเรืองแสงที่แทรกอยู่ตามผนังทำให้ความสว่างพอประมาณ สีฟ้าอมเขียวของมันส่องสะท้อนกับเกราะของริกและดาบของเรน ราวกับเป็นการชี้นำให้เดินต่อไป ไปกันเถอะ เรนกล่าวสั้นๆ และพวกเขาก็ก้าวเข้าไปโดยไม่ลังเล เส้นทางใต้ดินนั้นไม่ง่าย แต่ก็ไม่อันตรายเท่าที่คิด พวกเขาเดินทางลึกลงไปเรื่อยๆผ่านเส้นทางที่คดเคี้ยวบางช่วงต้องปีนบางช่วงต้องคลานลอดซอกหินบางครั้งหินขนาดยักษ์ก็ปิดทางจนต้องเปลี่ยนเส้นทาง ตลอดเส้นทางนั้นไม่มีมอนสเตอร์ระดับสูงให้ต้องเสี่ยงชีวิต มีเพียงมอนสเตอร์ระดับต่ำอย่างงูถ้ำเกล็ดหิน แมลงเงา หรือค้างคาวคริสตัลที่บินมาด้วยเสียงกรีดร้องแหลมสูง สำหรับพวกเขาในตอนนี้มอนสเตอร์เหล่านั้นไม่ใช่อะไรนอกจากอาหาร เมื่อพวกมันตายบางตัวทิ้งเนื้อ บางตัวทิ้งคริสตัลระดับต่ำซึ่งเรนไม่สนใจเก็บอีกแล้ว แต่เนื้อและอวัยวะที่ไม่ปนเปื้อนกลายเป็นอาหารประจำวันระหว่างทาง เช่นเดียวกับรากไม้แปลกประหลาดที่ห้อยลงมาจากเพดานถ้ำ มันเรืองแสงสีเขียวจางและมีเปลือกเหนียว สามารถนำไปเผาเป็นเชื้อเพลิงให้แสงสว่าง หรือใช้ต้มร่วมกับเนื้อสัตว์เป็นอาหารที่ให้พลังงานสูง พวกเขาใช้ชีวิตอย่างนักเดินทางใต้ดิน สิบสี่ วันเต็ม ในความมืดมิดไม่มีแสงอาทิตย์ไม่มีเวลาบอกกลางวันหรือกลางคืน มีเพียงการเดินหน้า การฆ่า การกินและการนอนพักเป็นรอบ แสงจากหินเรืองแสงสว่างตลอดทางราวกับมีใครจงใจติดตั้งมันไว้เป็นเส้นนำทาง หรืออาจเป็นธรรมชาติของหินประเภทหนึ่งที่สะสมพลังงานจากผิวโลกก็ไม่อาจทราบได้ วันที่ สิบห้า ในที่สุดพวกเขาก็เดินทางมาถึงจุดที่แสงเรืองรองค่อยๆสว่างขึ้นและเผยให้เห็นโถงทางเดินขนาดยักษ์ที่อยู่เบื้องหน้า นี่มัน ริกถึงกับอ้าปากค้าง เบื้องหน้าคือโถงทางเดินที่กว้างเกิน สิบ กิโลเมตรและสูงราว สาม กิโลเมตร ผนังหินสองฝั่งสูงตระหง่านจนแทบมองไม่เห็นเพดาน เส้นทางตรงหน้าทอดยาวไกลเสียจนมองไม่เห็นปลายทาง คล้ายกับเส้นทางของเทพเจ้าในตำนาน ที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นคือแม่น้ำขนาดมหึมาหนึ่งสายที่ไหลขนานไปตามทางเดิน แม่น้ำกว้างถึง เจ็ด กิโลเมตร พื้นผิวน้ำสะท้อนแสงเรืองจากผนังหินอย่างเงียบสงบ ไม่มีวี่แววสิ่งมีชีวิตปรากฏไม่มีคลื่นไม่มีแม้แต่เสียงกระเพื่อม เป็นเพียงกระจกสีมืดที่ไม่มีจุดสิ้นสุด เรนลองตักน้ำขึ้นมาดื่มเล็กน้อยก่อนขมวดคิ้ว น้ำสะอาด กินได้เหรอ ริกถามพร้อมตักตาม ใช่ ไม่มีกลิ่นไม่มีรสไม่มีสารพิษ พวกเขาทั้งคู่สบตากันเงียบๆราวกับเข้าใจตรงกัน สถานที่แบบนี้ไม่ควรเดินต่อไปแบบรีบร้อน พักที่นี่ก่อน เรนตัดสินใจทันที ริมแม่น้ำนี่ พอจะตั้งค่ายได้สบาย ริกพยักหน้าทั้งสองเดินไปยังริมฝั่งสร้างค่ายพักง่ายๆด้วยวัสดุที่เหลือและหินรอบตัว ใช้รากไม้เผาเป็นไฟตั้งเวรยามและแบ่งเวลากินนอน ก่อนจะเดินทางต่อในทางที่ไม่มีใครรู้ว่ามันจะพาไปสู่จุดใด ตอนที่ สี่สิบเก้า ปลาดุกกระดูกแห่งแม่น้ำใต้พิภพ เรนกับริกพักผ่อนอยู่ริมแม่น้ำใต้พิภพเกือบหนึ่งคืนเต็ม เพลิงที่ลุกโชนจากรากไม้เรืองแสงช่วยให้พวกเขาอบอุ่นในสถานที่แปลกประหลาดแห่งนี้ แม่น้ำที่เงียบสงบทั้งสองสายยังคงไหลอย่างเชื่องช้าและไร้เสียง แม้จะไม่มีสิ่งมีชีวิตให้เห็นแต่กระแสน้ำกลับไม่เคยหยุดนิ่ง รุ่งเช้าของวันใหม่เริ่มต้นขึ้นโดยไม่มีแสงแดด มีเพียงแสงสลัวจากหินเรืองแสงที่ยังทำหน้าที่ของมันได้ดี เรนยืนมองกระแสน้ำที่ทอดยาวสุดสายตาแล้วพูดขึ้น น้ำมันต้องไหลไปที่ไหนสักแห่ง เราเดินไปตามน้ำเถอะ ริกพยักหน้าโดยไม่ลังเลทั้งสองเก็บของเทน้ำดื่มใส่กระบอกไม้และเริ่มต้นเดินเท้าไปตามทางเลียบแม่น้ำที่แผ่ขนานไปกับโถงยักษ์ เส้นทางใต้ดินยังคงเป็นระนาบเรียบ เดินได้ไม่ลำบากนักเพดานถ้ำสูงลิ่วและหินเรืองแสงยังคงโผล่ประปรายทำให้ไม่ต้องใช้แสงจากกองไฟหรือคบเพลิงเพิ่ม ทั้งสองเดินต่อเนื่องไปประมาณสามชั่วโมงโดยไม่มีมอนสเตอร์ปรากฏให้เห็นแม้แต่เงา จนกระทั่ง ปึก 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 เสียงบางอย่างสาดน้ำกระทบพื้นอย่างแรง เสียงกระเพื่อมของน้ำกลางแม่น้ำดังขึ้นอย่างผิดปกติ เรนหยุดเดินทันทีดวงตาเฉียบคมของเขากวาดมองไปทางต้นเสียง ริกเองก็คว้าขวานขึ้นมากระชับมือแน่น แล้วพวกเขาก็เห็น กลางแม่น้ำอันเงียบสงบพลันมีเงาสีดำขนาดมหึมาพุ่งพรวดขึ้นจากน้ำ เสียงแหวกน้ำดังสนั่นฝูงปลาขนาดเล็กที่อยู่ใกล้บริเวณนั้นกระโดดหนีกระจัดกระจายไปคนละทิศละทาง และเจ้าของเงานั้นคือสัตว์ประหลาดที่พวกเขาไม่เคยเห็นมาก่อน ปลาดุกกระดูกระดับอัศวิน มันมีความยาวกว่า สิบ เมตรลำตัวอ้วนกลมเหมือนปลาดุกยักษ์ แต่สิ่งที่ต่างจากปลาดุกทั่วไปคือ มันถูกห่อหุ้มด้วยกระดูกที่หนาแน่นตั้งแต่หัวจรดหางราวกับเกราะชีวภาพที่เรียงกันเป็นชั้นๆ ฟันของมันคมราวกับใบมีดดวงตาสีส้มเรืองแสงกวาดมองตลอดแม่น้ำ หางใหญ่และแหลมโบกสะบัดไปมาเพื่อเพิ่มแรงพุ่งทะลุใต้น้ำอย่างรุนแรง มันกำลังไล่ล่าปลาเล็กซึ่งแหวกว่ายหนีด้วยความเร็วสูง แต่ก็ไม่พ้นคมเขี้ยวของมันที่งับจนแหลกเหลวในพริบตา เรนมองภาพตรงหน้าดวงตาเปล่งประกายทันที ปลาระดับอัศวิน ใหญ่ขนาดนี้ เนื้อมันน่าจะอร่อยกว่ามอนสเตอร์กลิ่นโคลนที่เรากินมาทั้งสองสัปดาห์แน่ ริกยิ้มเหี้ยม สองสัปดาห์ที่ผ่านมาพวกเขากินแต่เนื้อมอนสเตอร์ระดับต่ำซึ่งแข็ง เหม็นและย่อยยากมันทำให้ต่อมรับรสแทบจะตายด้านไปแล้ว การได้เห็นสัตว์น้ำขนาดใหญ่แบบนี้คือสวรรค์ที่ตกลงมาใต้พิภพ ล่อมันขึ้นฝั่ง เรนพูดพลางควักเนื้อแห้งของค้างคาวคริสตัลโยนไปใกล้ริมตลิ่ง มันไม่สนใจในตอนแรกแต่หลังจากโยนครั้งที่สามกลิ่นของเนื้อเริ่มลอยไปถึงจมูกของมัน ดวงตาเรืองแสงสีส้มของมันเหลือบมองไปทางฝั่ง ร่างอ้วนยักษ์เริ่มว่ายเข้าใกล้ช้าๆ เรนหยิบเนื้อชิ้นใหญ่กว่าเดิมแล้วฟาดลงผิวน้ำให้เกิดเสียง ปาก ทันใดนั้น มันพุ่งเข้าใกล้อย่างรวดเร็วพื้นดินใกล้ฝั่งเริ่มสั่นเบาๆจากแรงสะเทือนของคลื่นน้ำที่เจ้าปลาดุกยักษ์สร้าง เดี๋ยวนี้ริก ริกคำรามอย่างฮึกเหิมกระโจนออกมาจากพุ่มหินด้วยความเร็วสูงสุด พร้อมเหวี่ยงขวานฟันเข้าที่ด้านข้างลำตัวมันอย่างแรง ชัวเสียงกระดูกแตกระเบิดขึ้นพร้อมเสียงกู่ร้องต่ำของปลาดุกกระดูก มันพยายามถอยหนีด้วยหางอันมหึมา แต่เรนไม่ปล่อยโอกาสทองหลุดลอย เขากระโจนตามซัดดาบเข้ารอยแยกของกระดูกตรงคอพอดีเสียงเนื้อขาดกระจายสายโลหิตดำข้นพุ่งออกมาพร้อมแรงสั่นไหวที่เงียบสงัดในวินาทีถัดมา มันดิ้น แล้วเงียบไป แจ้งเตือนระบบ สังหาร ปลาดุกกระดูก ระดับอัศวิน ผู้สังหาร เรน ริก ได้รับ คริสตัลระดับอัศวินหนึ่งเม็ด ถึงแม้จะไม่มีอุปกรณ์หรือไอเทมพิเศษใดๆ drop ออกมาแต่คริสตัลระดับอัศวินเพียงก้อนเดียวก็เพียงพอสำหรับความคุ้มค่าและเหนือสิ่งอื่นใด กลิ่นนี้ ริกสูดกลิ่นเนื้อปลาดิบๆที่หั่นออกจากลำตัวมันก่อนเอาไปย่าง เหมือนเนื้อปลาน้ำลึก แต่มันกว่าและไม่มีกลิ่นคาวเลย เรนกล่าวขณะจัดการก่อไฟ พวกเขาแล่เนื้อออกมาอย่างประณีต ย่างบนหินร้อนร่วมกับรากไม้หอม รสชาติที่พุ่งกระแทกปลายลิ้นหลังชิมคำแรกทำให้ทั้งสองหยุดพูดคุย และกินต่อโดยไม่มองหน้ากันเลย นี่มัน โคตรอร่อย ริกพูดขณะเคี้ยวอย่างลุ่มหลง คุ้มค่ากับที่เดินมาไกลขนาดนี้เลยล่ะ เรนตอบขณะย่างชิ้นถัดไป หลังจากอิ่มเต็มที่พวกเขาพักอีกชั่วโมงให้ท้องย่อย แล้วลุกขึ้นสะพายอาวุธและออกเดินต่อไปตามกระแสน้ำอย่างมั่นใจ ที่เบื้องหน้ามีอะไรอีก พวกเขาไม่รู้ แต่หากมันมีเนื้ออร่อยกว่านี้อีกละก็ พวกเขาพร้อมสู้แน่นอน ตอนที่ห้าสิบแหวนแห่งมิติ ก้าวเท้าครั้งแล้วครั้งเล่าวันแล้ววันเล่า เสียงลมหายใจและฝีเท้าเป็นเพื่อนเพียงหนึ่งเดียวของผู้เดินทางในทางเดินใต้ดินไร้สิ้นสุดแห่งนี้ สามเดือนผ่านไป แม้จะไร้แสงอาทิตย์แต่เรนกับริกก็ใช้เวลานับวันจากจำนวนมื้ออาหารที่กินและการผลัดเปลี่ยนยามพักผ่อน มันไม่ใช่การเดินทางที่รวดเร็ว แต่เป็นการเดินทางที่เต็มไปด้วยความอดทนและการเอาชีวิตรอด ตลอดสามเดือนที่ผ่านมาทั้งสองคนเดินทางลึกเข้าไปเรื่อยๆตามเส้นทางของแม่น้ำที่ไม่เคยหยุดไหล แม่น้ำยังคงทอดยาวขนานขนาบทางเดินหิน มอนสเตอร์ในแม่น้ำโผล่มาเป็นระยะ พวกมันส่วนใหญ่เป็นปลาผิดปกติ มีเกราะ หัวแหลมหรือแม้กระทั่งฟันที่ยื่นออกมาจากข้างแก้ม ระดับพวกมันส่วนใหญ่ไม่เกินระดับสูงมีเพียงไม่กี่ตัวที่เป็นระดับอัศวิน แต่ถึงจะหายากเรนกับริกก็ยังสามารถล่อพวกมันขึ้นมาได้เป็นครั้งคราวโดยใช้เนื้อมอนสเตอร์ระดับต่ำที่แล่เก็บไว้เป็นเหยื่อ เสียงระบบดังขึ้นไม่รู้กี่ครั้งแจ้งเตือนระบบสังหารปลาปากเหล็กระดับสูงได้รับคริสตัลระดับนักรบหนึ่งเม็ดสังหารงูทะเลตาเขียวระดับอัศวินได้รับคริสตัลระดับอัศวินหนึ่งเม็ดบางตัวแข็งแกร่งเกินคาดบางตัวกลับโง่เขลาและล่อขึ้นมาง่ายได้แต่ทั้งหมดนั่นก็ทำให้พวกเขามีอาหารต่อเนื่องและสะสมคริสตัลได้เรื่อยๆ กระทั่งวันหนึ่งในเดือนที่สามหลังจากสังหารกุ้งเหล็กสายฟ้าระดับอัศวินได้พวกเขาก็ได้รับคริสตัลมากพอที่จะเติมคะแนนระดับอัศวินให้เต็ม แจ้งเตือนระบบคะแนนระดับอัศวิน สิบถึงสิบ สามารถเลื่อนระดับได้เมื่อพร้อมเรนมองหน้าริกแล้วพยักหน้าทั้งสองคนไม่ได้ดีใจมากนักเพราะรู้ดีว่าไม่มีทางเลื่อนระดับชั้นในถ้ำนี้และพวกเขายังไม่รู้ว่าทางออกอยู่ที่ใดกันแน่ พวกเขาพักใต้ก้อนหินที่แผ่เงาอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเรนหยิบสัมภาระออกจากถุงเก็บของระหว่างที่แสงจากหินเรืองแสงว่าผ่านหน้าของเขาแสงบางอย่างจากกระเป๋าเสื้อคลุมด้านในสะท้อนแววแปลกประหลาด เรนชะงักหยิบของในกระเป๋าขึ้นมาทันทีมันคือแหวนโลหะดำกับแหวนของนักล่าไร้เสียง ของที่เขาเก็บไว้อย่างลืมเลือนตั้งแต่วันที่ได้มาจากชายปริศนาและศพผู้วิวัฒนาการเมื่อหลายเดือนก่อน ทั้งสองวงกำลังสั่นเบาๆแสงบางอย่างส่องลอดออกจากเนื้อโลหะมันไม่เคยทำเช่นนี้มาก่อนแม้แต่ตอนเก็บครั้งแรก เรนหรี่ตามองแหวนในมือตนแล้วทันใดนั้นเสียงระบบก็ดังขึ้น แจ้งเตือนระบบความแข็งแกร่งถึงเกณฑ์ขั้นต่ำปลดผนึกคุณสมบัติแหวนมิติเก็บของพื้นที่จัดเก็บห้าลูกบาศก์เมตรวิธีใช้เพ่งจิตเข้าสู่แหวนและสั่งการด้วยความคิด เรนเบิกตากว้างแหวนมิติเก็บของมันคือไอเทมระดับสูงที่ในโลกภายนอกแทบไม่มีปรากฏหรือหากมี ราคาก็จะสูงระดับลำคาญกระเป๋าเงินราวกับสมบัติระดับชาติ เขารีบทดลองใช้งานทันทีโดยการคิดถึงการเก็บดาบหมอกครามเข้าไปในแหวน และในพริบตาดาบหายวับไปต่อหน้าต่อตา สุดยอดเรนพึมพำเบาๆเขาควักสัมภาระจากกระเป๋าผูกเชือกมัดรวมแล้วเพ่งจิตเข้าไปอีกครั้งทั้งหมดหายวับเข้าวงแหวนอย่างง่ายดาย พื้นที่ด้านในกว้างพอจะวางกระเป๋า อาหารแห้งอาวุธรวมถึงของใช้ที่จำเป็นอีกหลายสิบรายการ เหมือนถูกหวยกลางทางเดินนรกชัดๆ เขาพูดยิ้มกว้าง เมื่อเขาลองสำรวจภายในแหวนที่ปลดล็อกแล้ว ก็พบกับบางสิ่งที่ทำให้เขาหยุดหายใจไปชั่วขณะ มีคริสตัลระดับสูงนับร้อยเม็ดซ่อนอยู่ในช่องเก็บของภายในแหวน มันเป็นของที่ติดอยู่ในแหวนตั้งแต่ตอนเจอ แต่เพราะตอนนั้นระบบยังไม่ปลดผนึก พวกเขาเลยมองไม่เห็น ดูนี่สิริก เรนเรียกพลางหยิบคริสตัลเรืองแสงออกมาหนึ่งเม็ด ริกมองมันอย่างตกตะลึง นี่มัน คริสตัลระดับราชัน ใช่แต่เราใช้ไม่ได้ตอนนี้ แต่ในอนาคตเอาไว้แลกอาวุธระดับตำนานยังได้ เรนหยิบแหวนของนักล่าไร้เสียง ยื่นให้ริกโดยไม่ลังเล ใช้วงนี้ ริกรับไว้ด้วยสีหน้าหนักแน่น ขอบใจมาก เราเก็บสัมภาระเข้าวงแหวนซะมันจะทำให้เราเดินทางเร็วขึ้นอีกเยอะ การเดินทางของพวกเขาเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงหลังจากนี้ ไม่มีของพรุงพรังหลังๆไม่มีน้ำหนักเกินไม่มีเสียงของเหล็กกระทบกันตอนเดิน ไม่มีแม้แต่กระสอบขนของให้ต้องระวังขณะต่อสู้ จากนี้ไปพวกเขาคือ นักล่าใต้พิภพอย่างแท้จริง